สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุภุชนครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ พบกับรายการ อิสานพากินนะครับผม วันนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาเฮ็ด ต้มโคล้งปลาหลาดครับ ต้มโคล้งปลาหลาดครับที่เขาไปตกได้มากครับผมนี่ครับปลาหลาด ก่อนอื่นก็ต้อง ย่างก่อนนะครับ จังค่อยต้มครับผม เอาไปย่างก่อนครับ ย่างพอเหิมๆครับบ่ให้สุกครับผม แล้วก็เอาไปต้มครับผม มาครับมาเบิ่งวัตถุดิบกันครับ อุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์นี่ครับ นี่ใบมะขามอ่อนครับผมตะไคร้ครับ กะเพรานะครับ แล้วก็ใบมะกรูดนะครับผม เครื่องเคียงเขานะครับ กับที่นี่พริกแห้งน้ำหนักหอมนะครับเนาะ แต่ว่าก่อนอื่นเขาไป ย่างปลาหลาดก่อนนะครับเนาะครับผมเดี๋ยวไปย่างปลาหลาดกันครับบัด นี่ครับผมห้องก็กำลังย่างปลากระทิงกันนะครับเนาะ ย่างพอเหิมๆนะครับบ่ให้สุกนะครับ นี่ครับ ย่างพอเหิมๆครับผม ครับผมหลังจากย่าง ให้ สุกพอเหิมๆนะครับผมแล้วก็มาสับนะครับ สับเป็นตอนเป็นชิ้นนะครับ อันนี้ครับ ต้มน้ำให้เดือดนะครับ ต้มน้ำให้เดือดนะครับผม แล้วก็ ปลาลงไปครับผม ครับผมเดือดได้ที่แล้วครับ ใส่เกลือลงไปนะครับ เกลือนะครับ น้ำปลานะครับ ตามใจชอบครับผมตามใจชอบครับ แล้วก็ ใบมะกรูดครับผม ใบมะกรูดครับ แล้วก็ น้ำมันพืชนิดนึงนะครับ เพิ่มความมันครับผม โอเคครับผม แล้วก็ ตะไคร้ครับ ตะไคร้นะครับผม ครับผมหลังจากเดือดได้ทีแล้วครับก่อนปรุงนะครับ นี่ครับ กะเพราครับผม
ยัง พ่อ เอาอะไรมันต้มยัง
กะเพรากับ
ต้มกะเพราบอก
ใบมะขามอ่อนครับผม
เอ้าบอก เอ้ยเอาต้มเรื่องมาทำ
เป็นอันเสร็จครับผมพร้อมเสิร์ฟครับ
ต้องถือโทรศัพท์ไป
นี่ครับพี่น้องหน้าตาก็จะประมาณนี้ครับผม พร้อมเสิร์ฟครับพร้อมเสิร์ฟ ต้มโคล้งปลาหลาดครับผม
โอ้พ่อ
เสียงลูกไส้ห้องมาใส่ครับต้มโคล้งปลาหลาดครับผม
พ่อ
พี่น้องกินข้าวกันครับบาดนี้ ต้มโคล้งปลาหลาดครับต้มโคล้งปลาหลาด
ผมก็หลับเหรอ
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยครับผม
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
เอาละ